ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับโอวันติน
กลับมาสะสมเวลากันต่อนะครับกับทำอิสรามท่าอิฐตอนนี้มีอยู่5วินาทีครับมีโอกาสลุ้นต่อกับภารกิจการประหยัดน้ำหยดสุดท้ายครับ
มาเจอกับหัวหน้าแก๊งขี้เกียจในการช่วยลดโลกร้อนอีกแล้ว <laughs> ในตอนนี้ครับหัวหน้าแก๊งมีข่าวจะมาบอกว่าในด่านของโอวัลตินเพิ่มหมอเพิ่มช็อกน้ำหมดโลกแล้วแต่เหลืออย่างสุดท้ายต้องประหยัดเอาไว้น้องหนุ่มไปได้ครับ เอาละครับน้องหนุ่มครับ สายตาหนุ่มไปทางนั้นแต่ร่างกายหนุ่มกลับหลังครับ เอาละครับหยดสุดท้ายของโอวัลตินมาเลย เอานม อ่ะหนุ่มไม่ต้องโหแล้วลูกล่วงเลยโคมเอ้ย น้องเซนพร้อมแล้วไปเลยเอาละครับน้องเซน มือสั่นเป็นไรมือสั่นโอ้โหนี่ดูนี่มาแล้วครับสั่นเฮ้ยท่าทางน้องก็ไม่ได้กินข้าว <laughs> ลูกอ่ะ มาแล้วครับหยดสุดท้าย ได้ไหมโอ้ยไปอย่างนั้นข้าวเดี๋ยวค่อยไปกิน เอาละครับตอนนี้น้องเชนพร้อมแล้วไปได้ เอาละครับเชนตอนนี้ เหยียบเรือแล้วครับน้องเชนกลับทำไมไปข้างหน้าดิ เอาละครับหยดสุดท้าย มาแล้ว มาแล้วไปลงไปลง
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เด็กๆต้องทายว่าเชนจะรับหยดสุดท้ายได้หรือไม่ครับ ที่นี่ครับรับได้ไหม
รับได้
รับได้ครับอัสลาครับ
ไม่ค่ะ
ไมสลอ
ได้ค่ะ
อามินี
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะอะไรครับอามินี
รู้สึกกับการทรงตัวค่ะ
ดูว่าไม่ค่อยสมดุลเงี้ยหรอ
ค่ะ
ดูไม่ค่อยสมดุลทำไมรับได้ครับไมสลอ
มันไอ้ที่อยู่บนหัวค่ะ
ครับ
มันอยู่ตรงๆแล้วเขาก็จับไปด้วยค่ะ
ตรงเลยนะครับแล้วจับอย่างมั่นคงเลยนะพวกเรา ทายว่า
ได้ค่ะ
ได้นะครับได้จริงหรือไม่จริงต้องไปตามลุ้นคุณเชนครับ
หยดสุดท้าย มาแล้ว มาแล้วไปลงไปลง มาลง โอ้ย และในด่านของโอวัลตินเพิ่มเมาเพิ่มช็อกพี่เด็กรับจุดสุดท้ายไปได้หนึ่งคน
ทำได้ถูกต้องครับ ได้เวลาสะสมเพิ่มอีก5วินาทีนะครับรวมเป็น10วินาที ภารกิจต่อมาครับปลูกต้นไม้ช่วยป้องกันน้ำท่วมครับ
มาถึงด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับด่านนี้เด็กๆต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อยับยั้งน้ำป่าที่จะไหลหลากมาโดนคุณครูและวันนี้คุณครูรูปหล่อของเราก็คือคุณครูเอกครับ ถ้าพร้อมแล้วเน่งเตรียมตัว ไป ดึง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 หมุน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 เอาละครับเน่งงงเว้ยอย่างงงไปด้วยความงงครับเน่งเอาละครับเน่งไปถึงที่ปลูกต้นไม้แล้วครับปลูกต้นไม้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย วันหลังน้ำมาไวหน่อยนี้ต้นไม้โอ้พร้อมแล้วอ่ะไปได้ครับแหมดูเดินอย่างงี้ค่อยๆเดินเฮ้ยเฮ้ยไปเด้อไปเด้อไปเด้อเฮ้ย เฮ้ยไปเด้อไปเด้อป้าป้า โอ้โหโอ้โห น้องเจครับพร้อมแล้วอ่ะไปได้ เอาแล้วครับเจ ค่อยๆครับ เขามีวิธีในการ ผ่านอุปสรรคนี้เป็นไงโอ้โห เฮ้ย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 โอ้ย เพราะฉะนั้นน้ำป่าเต็มเต็มคุณครูเลยและในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ <laughs> มีคนปลูกป่าได้แค่หนึ่งคน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าน้องๆปลูกต้นไม้ครับ ต้นไม้กับน้ำท่วมใครถึงเป้าหมายเร็วกว่ากันนะครับไอ้มีสู้นะลูกนะ
สู้ค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อยลูกเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยนิดนึงเร็วหน่อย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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาเร็วหน่อยเร็วหน่อยนิดเดียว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  ปลูกต้นไม้ช้าไปไม่ได้นะครับ ผมให้มูนี้หน่อยครับ ป้าเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วไม่เป็นไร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 ครับเวลาสะสมยังเหลืออีก10วินาทีนะครับทางบ้านนะครับร่วมสนุกได้กับกิจกรรม Facebook ซุปเปอร์จิ๋วนะครับอีกสักครู่มาเชียร์ทำอิสลามท่าอิฐกันนะครับสักครู่เจอกันครับ
นี่ไม่ใช่เป็นของผู้ใหญ่ ใช่ไหมว่าโลกนี้เป็นของเด็ก
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่
ถ้ายังจำได้พวกเรานี่แหละคือซูเปอร์จิ๋ว